สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่แดสิมาแปงปลาเค็ม นี่หัวขิงหัวข่า นี่ข้าวเบือ นี่บักนัดดิบ ปลาเค็มบักนัด ฝากไว้ตั้งแต่เดือน 7 พู้นพี่น้องเอ้ย สิมาแปง บ่ได้แปง ต้องลงนา สิมาแปงกิน นี่ข้าวเบือ บ่หลายดอก ส่ำกิน กระปุกน้อยหนึ่ง เอาเครื่องหอมลง นัดลง